แบบนี้มันแกว่งไหมครับพี่โอ๊ต
ไม่กล้องกล้องมันกันสั่นอยู่อะแต่ถ้าไม่มีตัวกันสั่นนะแกว่ง
I found my new love. He's got the intellect, yes, he's got the mind of a great philosopher or artist, so sure
แต่สวยนะ หกร้อยเหรอ
of his place in
ใส่ครอบเครื่องฮาร์เลย์ด้วย
history. He's a mystery. La da da da, I saw him on T V. He looks so handsome and he's in a new movie in which he really does all of his own stunts, and his eyes are so green.
เติมไปเท่า ไหร่ เผื่อไว้เลย
He knows how to do everything, but love me, he paints, writes poems, takes amazing photographs, but he's still humble.
แต่ถ้าแข่งๆก็ เอาเลย ข้ามตรงนี้เหรอ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
ผมเติมมาแล้ว
พี่ว่าไม่มีตัวธรรมดา มีแต่ V Power อย่างเดียว
ก็เติมก็ได้
ข้างบนมีไหม
ไม่มีแล้วอ๋อข้างบนมีปตทนู่นอ่ะ
ไกลไหมเติมมาสองขวดอ่ะ
โรงงานโดอ่ะ พออยู่
น่าจะน่าจะได้ถ้าสองสามโล สองร้อยเพราะมาคุยโทรศัพท์แล้วกินน้ำเมืองค่ะ
ใช่เหรอ
จีเอสเห็นคลิปวิวใครไม่รู้แม่งบิดปุ๊บอีกมือหนึ่งมันมีที่ตักแก้วแบงแล้วหยิบมากินแล้วแม่งไว้สองร้อย
อ๋อ ไม่มันนั่งขี่ชิลเลยพวกเนี้ย
แต่มันดูไม่สั่นเลยพี่
ใช่
โจ๊กจากต้น
เออ
หายพวกเลยขาตั้ง
เมื่อยไหม
เมื่อยพี่โอ๊ตลองขี่
ไม่ถามแสบอะ
มันมันเมื่อยตรงเนี้ย
ฮะ
แสบนั่งกับทำไม
บางทีบางทีมันผิดท่าแล้วมันเก่งตะคริวขึ้น
ไม่ใช่ นี่ ผมอะถ้าเป็น forward พี่โอ๊ตอะมันพอดีกับผมแต่เนี่ยไม่พอดีเลยนี่มันโคตรยืดเลย
อันนี้มันยืดไป ยืดไป แสบก็เอาขาไปพาดเลยพาดข้าง
เอาไม่โบ
ซื้อน้ำอ่ะ เมื่อยวะ มันมีสปริงสปริงเวย์อยู่สุดทางอ่ะผมเคยมา วิ่งสุดทางอ่ะมันจะมีสปริงเวย์อยู่ ใช่ ได้ มีแค่เนี้ย สวัสดีครับ น่าโดดเปล่า แล้วตรงนี้เหมาะเนี่ย ดูดิ ถ้าสมมติเราไปเล่นนู้นใช่ไหมซึมจะไม่รู้ลึกเปล่าน่าจะลึก แล้วก็ไหลไปนู่นฝั่งนู้น
ขึ้นมาไม่ได้ ไปนู่นเลย
เออ
หูแรงอะกระแทกถลอกปอกเปิกอะผมว่า
แรง มันมีหินไง เฮ้ยมันมีไม้เนี่ย อากาศดีเว้ย ไปจอดอุทยานก่อนนะ จ่ายตังค์ใช่ใช่จ่ายตังค์ก่อน ฮะ
โอนได้ไหมพี่โอ๊ต
เตอร์มีเงินสด
ผมไม่มีตังค์สักบาทเลยมีแต่โอนอย่างเดียว
ให้เตอร์จ่ายก่อน แล้วเราจะเล่นน้ำตรงนี้ มัวจอดไหม
เนี่ยแหละ
จอด ข้างใน
เนนาลีเข้าหน้า
ได้ไหม
ค่ายแถวหน้าเต็นท์ผมเนี่ย
อ๋อไอโมไอแม็กขึ้นมาแล้วเหรอ
เยี่ยตื่นเช้ามาพวกยืนเข้าแถวหน้าเต็นท์ผมไกเตอร์เลี่ยมเลย
โมแปดสิบพี่โอ๊ตแปดสิบ
ก็แปดสิบหมด
ไอ้แม็กอะมันมีอีกคนนึงด้วยไง
ก็เนี่ยร้อยหก
หกคน
ถ้าคนประจวบอะครับ <laughs> ปกติ <laughs> ไม่เบื่อมีส่วนลด <laughs> บ้าหรือบ้า ไป ไปได้ไหม
มันมันขึ้นไปกินชั้นสามก่อน
ชั้นห้าใช่ไหมครับ ครับ โอ้สิบห้าแล้วเขาบอกปิดเหรอวันเนี้ย
แล้วบอกว่า เยอะจะติดตั้งแต่ชั้นสี่เลย หรือไม่ว่าชั้น
นับไหม นับไหม เย้ <laughs> อะไรอะอะไรเรา